จากกรณีกระแสสังคมกำลังให้ความสนใจคดีการเสียชีวิตของดาราสาวชื่อดัง แตงโมนิดา หรือนางสาวภัทธิดาพัชรวีรพงศ์หลังจากมีความเคลือบแคลงในเรื่องรูปคดี ไม่ว่าจะเป็นการตกเรือพยานแวดล้อมไปจนถึงคำให้การของจำเลยโดยศาลกำลังจะมีคำพิพากษาในวันที่ 23 พฤษภาคม 68 นี้ เกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่า ในรายการคนอวดผีทางช่อง YouTube Workpoint Official ได้มีการนำเอาเทปที่เคยถูกระงับการออกอากาศเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ถ่ายทำเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 68 กลับมาลงให้ผู้ชมได้ชมกันอีกครั้ง ใช้ชื่อตอนว่า คนอวดผี 413 แตงโมนิดาเทปที่ไม่ได้ถูกออกอากาศ ดำเนินรายการโดยกฤษศรีภูมิเศษ พร้อมด้วยริวจิตสัมผัส และเจนยานทิพย์ โดยในรายการได้มีการเชิญแอนนา และฮิปโปเพื่อนสนิทมาร่วมรายการ ทั้งนี้ทางทีมงานให้วันเดือนปีเกิดของแอนนาฮิปโป และแตงโมกับริวจิตสัมผัส เพื่อทำการสื่อสารผ่านตัวเลขกับวิญญาณของผู้เสียชีวิต ซึ่งปรากฏว่า หลังจากได้ตัวเลขของแตงโมแล้วริว ถึงกับร้องไห้ก่อนจะกล่าวว่าแตงโมมาบอกว่า พี่ริวโมเองเธอยังคงวงเวียนกับคนที่ช่วยเหลือเธอบอกว่าตอนตกลงไปแล้ว ไม่ได้ตายในทันทีร้องให้ช่วยแต่ว่าทำไมมันถึงไม่ช่วยเขา ตอนเขาอยู่น้องน่ารักมาก ความจริงแล้วในวงการน้องเขาเป็นรุ่นพี่ แต่เวลาเจอกันน้องเขาจะเข้ามากอดเสมอน้อง ไม่เคยหยิ่งไม่เคยสนใจว่าเป็นดาราระดับไหนเมื่อผมเห็นตัวเลขน้องบอกว่า พี่ริโมเองเธอยังคงวงเวียนกับคนที่พยายามวิ่งช่วยเหลือเขาอยู่เขาบอกว่าตอนตกลงไปแล้วมีการร้องขอให้ช่วยแต่ว่าทำไมถึงไม่ช่วยกันริว กล่าว ขณะที่เจน ซึ่งหลังจากดูภาพของแอนนา และฮิปโปก่อนเล่าให้ฟังว่าเห็นแอนนากำลังร้องให้กับรูปของแตงโมตลอดส่วนฮิปโปเห็นเป็นภาพกำลังใส่รองเท้าให้แตงโม ซึ่งทั้งสองกล่าวว่าช่วงสุดท้ายก่อนเสียชีวิต 3 เดือนก่อน ทั้งสองเป็นคนคอยดูแลแตงโมในทุกกเรื่องตั้งแต่หัวจรดเท้า หลังจากป่วยซึมเศร้ามา 2 ปีทำให้การออกงานใส่รองเท้าเองไม่ได้ ฮิปโปจึงเป็นคนใส่รองเท้าให้แตงโมตลอดเจนจึงบอกว่าแตงโมสื่อมาว่าเขาอยากกลับบ้าน และขอบคุณเพื่อนทั้งสองคนที่คอยทำบุญให้เขา